ความเครียดเนี่ยส่งผลต่อการออกกำลังกายไหมเคยได้ยินคำว่า burn out overreaching overtraining นะครับอะไรพวกนี้ไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังครับ โอเค เรามาเริ่มกับ checklist เรามาลองสังเกตตัวเองว่าเรามีอาการต่างๆ เหล่านี้ไหม 1 คือรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเหนื่อยง่ายผิดปกติ แค่ลุกขึ้นมาเดินลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะครับ เก็บข้าวเก็บของก็รู้สึกหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ เหนื่อยง่ายหอบง่าย 2 รู้สึกว่าความเหนื่อยในการออกกำลังกายในการขยับตัวเนี่ยนะครับรู้สึกมันลำบากกว่าเดิมนะครับ ยกตัวอย่างนะ เราเคยเล่นด้วยน้ำหนักที่แบบสมมติ 60 กิโลใช่ไหมพอวันนี้เราอยู่ดีมาหยิบแค่ 20 กิโลก็เหนื่อยแล้วนะครับ เหนื่อยแบบเหนื่อยล้ากล้ามเนื้อผิดปกติ 3 รู้สึกว่าหมดไฟในการออกกำลังกาย เราเคยมีไฟนะออกกำลังกายแบบ New Year New You นะครับเขาบิวกันมาดี แต่พอผ่านไปสักเดือน 2 เดือนแล้วรู้สึกว่ามันล้านะครับเรารู้สึกตื่นมาเนี่ยไม่อยากออกกำลังกายนะครับ 4 เริ่มรู้สึกว่าเราหมดไฟในการทำงาน รู้สึกว่าโอ้อยากจะช่างแม่ง เริ่มเบื่อกับการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ 5 คือรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงกระตุ้นกระจิตกระใจจะทำอะไรเท่าไหร่รู้สึกล้าไปหมดเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่แบบติ๊กถูกแล้วเป็นทุกข้อคืออันตรายไม่ใช่ เราต้องนึกด้วยว่าเป็นมากน้อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยบางวันเราก็อาจจะมีความเครียดความเหนื่อยแหละแต่ถ้าเกิดมันเป็นพร้อมกันทุกข้อเลยแล้วมันเป็นแบบหนักมากๆเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนรู้นะครับว่าอะไรคือคำว่า overtraining นะครับแล้วมันอันตรายยังไงบ้าง ทีนี้พอเราสังเกตตัวเองแล้วนะครับเรามาเริ่มกับตรงนี้ว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยถูกห้อมล้อมด้วยความเครียดนะครับความเครียดเนี่ยเป็นดาบสองคมที่จำเป็นมากๆนะครับถ้าไม่เครียดเลยเราก็จะแบบไม่มีอะไร drive แล้วเราโอเคเบื่อ สมมติมีคนจ้างเราไปทำงาน แล้วบอกว่าโอเคเองนั่งนับกระดาษนั่งนับไปเรื่อยๆห้ามทำอย่างอื่นเลยนะครับโคตรน่าเบื่อเลยนั่งนับกระดาษไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแบบเนี้ยความเครียดมันไม่ได้สูงแต่มันน่าเบื่อเราก็ไม่อยากทำถูกไหมแต่พอบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาคำนวณหา maximum velocity ของท่าออกกำลังกายด้วยนะครับพอมันยากเกินไปเนี่ยเรารู้สึกว่าน่ากลัวมากก็เครียดกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยเห็นภาพนะครับว่าความเครียดมี 2 ฝั่ง ซึ่งความเครียดในโลกนะครับเราแบ่งง่ายๆเนาะก็คือความเครียดเชิงจิตใจนะครับกับความเครียดเชิงร่างกายเอาง่ายๆเลยนะครับความเครียดเชิงจิตใจมีอะไรบ้าง ก็คือความเครียดที่มาจากอะไรที่มันแบบรบกวนใจเราเจ้านายบ่นนะครับงานยากจัง deadline ใกล้แล้วนะครับทำไม่เสร็จสักทีอันนี้คือความเครียดที่ส่งผลต่อจิตใจของเรา ซึ่งบางทีเราก็นอนไม่หลับใช่ไหมนะครับกับความเครียดเชิงร่างกายนะครับก็คือ physical stress นะครับยกตัวอย่างเช่น การออกกำลังกายไปวิ่งนะครับวิ่งไปนานๆเนี่ยเริ่มเครียดแล้วนะครับการยกเวทหนักๆก็เป็นความเครียดชนิดหนึ่ง หรือว่าการอดอาหารก็เป็น physical stress เช่นกันนะอดอาหารเช่นแบบกินอาหารแคลอรี่ต่ำมากๆ diet นานๆนะครับทำ IF ทีนึง100 ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นความเครียดเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นภาพได้คือความเครียดมา 2 ทางนะครับและบ่อยครั้งความเครียดมันมาพร้อมกันจนเรารับมือไม่ไหวนะครับก็จะเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า burnout นะฮะสำหรับคนทำงานเนี่ยคือความเครียดในเชิงของการทำงานมันเยอะมากทำให้เขารับมือไม่ทันนะครับก็เลยเกิดสภาวะปล่อยจอยช่างแม่งใช่ไหมครับชื่อแปลภาษาไทยของคำว่า burnout คือสภาวะหมดไฟในการทำงาน น้องๆที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้คำว่า academic burnout นะครับหรือว่าสภาวะหมดไฟในการเรียนมีอยู่จริงนะครับมีการวิจัยศึกษาในน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนนะครับพอยัดความรู้ไปเยอะๆบอกโอ้ไม่ไหวแล้วนะครับก็คือความเครียดสูงเกินไป ทำให้ผลการเรียนมัน drop ลง ดังนั้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นภาพว่าเครียดเกินไปก็ไม่ดี การออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ยก็จะก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า overreaching นะครับ overreaching เนี่ยคือสภาวะที่การออกกำลังกายของเราอาจจะหนักเกินไป ถ้าอาจจะยากเกินไป ออกบ่อยเกินไป ควบคู่ไปกับการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ นึกภาพไหมมนุษย์เราเนี่ยมันออกกำลังกายหนักได้ มนุษย์เราออกกำลังกายทุกวันได้ แต่มนุษย์ที่นอนน้อยและเครียดมากเนี่ยไปออกกำลังกายหนักๆทุกวันเนี่ยอาจจะไม่ได้ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือสภาวะ overreaching นะครับคือแบบมันเกินเอื้อมนะครับแล้วความเครียดของมันก็สะสมมากๆทำให้สมรรถภาพในการออกกำลังกายของเรา drop ลงในช่วงระยะสั้น ก็เลยทำให้บางวันเนี่ยเราฟิตมากเลย พอไปเล่นอีกวันหนึ่งแรงตกนะครับวิ่งเร็วเท่าเดิมเลยแต่เหนื่อยกว่าเดิมนะครับยก bench press เคยยกได้ 60-80 กิโลเนี่ยอีกวันหนึ่งบาร์เปล่าก็เหนื่อยแล้วแบบนี้เป็นต้น สภาวะ overreaching นะครับในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับพักไม่กี่วันนะครับหรือว่ามีช่วงพักกินเยอะๆนะครับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนดีๆ ก็อาจจะกลับมาแล้วก็ฟื้นตัวได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ฟังร่างกายเลยสักแต่จะทำตามโปรแกรมหรือบางทีไม่มีโปรแกรมไงเล่นทุกวันเลยนะก็อาจจะเกิดสภาวะ overtraining ได้นะครับ overtrain คือ train เยอะเกินไป ปกติคนทั่วไปไม่ค่อยเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่านักกีฬาอาชีพอะนะที่แบบมีโปรแกรมออกกำลังกายยาวๆออกกำลังกายทีละทั้งฤดูกาลเนี่ยเล่นเยอะมากโดยที่ไม่ได้มีนักวิทยาศาสตร์มาปรับโปรแกรมให้เนี่ยนะครับอาจจะเสี่ยงเกิดสภาวะ overtraining มันก็คือ overreach สะสมสะสมสะสมใช่ไหมนะครับจนมันเกิดผลต่อฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของเรานะครับระบบฮอร์โมนต่างๆเริ่มรวนนะครับฮอร์โมนเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศเทสโทสเตอโรนเอสโตรเจนนะครับฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลนะครับฮอร์โมนเกี่ยวกับความสุขสารสื่อประสาทต่างๆ อย่างเช่นโดปามีนเซโรโทนินนะครับทำให้มันรวนไปหมดพอมันรวนไปหมดปุ๊บนะครับก็ทำให้เราอาจจะป่วยได้ไอ้นี่แหละที่อันตรายนะครับคนทั่วไปโอกาสเกิดอาจจะน้อยนะครับแต่คนทั่วไปเนี่ยมักจะเป็นไอ้ burn out overreaching เนี่ยซะมากกว่า ดังนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้สิ่งที่อยากจะบอกก็คือพยายามนะครับหาแนวทางการออกกำลังกาย การกินนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตการเรียนหนังสือเนี่ยพยายาม balance กันให้ได้ ให้ความเครียดเนี่ยมันอยู่ในจุดที่พอดีพอดี เครียดน้อยไปก็เบื่อ เครียดมากไปก็ไม่ไหว ดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาเราไปฟังสูตรอะไรในอินเทอร์เน็ตแล้วบอกสูตรนี้ให้อดอาหาร 20 ชั่วโมงแล้วออกกำลังกาย <laughs> ไม่ไหวใช่ไหมก็อย่าไปทำนะครับก็หาสูตรที่มันน่าจะเหมาะสมกับระดับของเรามากกว่า และถ้าเราอยากได้โปรแกรมออกกำลังกาย และโภชนาการเพื่อสร้างกล้ามเนื้อได้โดยที่ไม่ burn out นะครับไม่ overreach ไม่ overtrain แนะนำอีบุ๊กเล่มใหม่ของเรานะครับ Bulk Smart Science นะครับเพิ่มกล้ามแบบมีวิทยาศาสตร์ reference ต่างประเทศ reference งานวิจัยเยอะมากแปลเป็นไทยเข้าใจง่ายๆนะครับเล่มนี้เขียนเป็นปีเลยนะครับแล้วก็มีโปรแกรมออกกำลังกายลึกมากละเอียดมากตอบทุกคำถามเกี่ยวกับการเพิ่มกล้ามเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นกล้ามเนื้อทำงานอย่างไร กลไกในการสร้างกล้ามทำงานอย่างไรมี case study เยอะมากมีโปรแกรมที่ customize มีโปรแกรมที่แบ่งออกเป็นหุ่นต่างๆ เป้าหมายต่างๆ ระดับความยากง่ายต่างกันนะครับทั้งหมดเนี่ย complete มากๆ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างได้นะครับ